พ่อมิคกับน้องเปรม หนุ่มมิคได้โพสต์ภาพความน่ารักคู่กับน้องเปรม พร้อมลงแคปชั่นว่า และมาถึงคนที่สามที่นอกใจภรรยา ก็คนนี้เลยครับน้องเปรม ลูกชายคนเล็กของพ่อคนนี้ พ่อรักเปรมนะลูก ลูกๆคือความสุขของพ่อนะ หลังจากที่หนุ่มมิคออกมาโพสต์ภาพสุดน่ารักของตัวเองและลูกชายคนเล็กอย่างน้องเปรม งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมในความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้ว่า น้องเปรมโชว์ฟันสองซี่น่ารักจังค่ะ ภาพสองแฝดชัดๆเลยค่ะพ่อมิค พ่อมิคแมนมากๆ ยอมรับว่านอกใจแม่เบ้นแอบรักสองสาวกับหนึ่งหนุ่มน่ารักมากๆอ่ะ คู่แฝดนั้นเนี่ยเอ็นดูละลาย ต้องบอกเลยว่าเป็นพ่อลูกที่ถอดแบบกันมาเป๊ะเลยค่ะ ทั้งรอยยิ้ม สีหน้า แววตาน้องเปรมก็เหมือนกับพ่อมิคมากๆ เหมือนกันอย่างกับแฝดเลยค่ะ